และนี่ก็ได้เวลาลงมะละกอแล้วนะครับมะละกอของเรารอบนี้เป็นพันธุ์เเขกนวลนะ เปิดมาถึงก็เคลียร์พื้นที่แล้วก็ปลุกใจตัวเองก่อนเลยนะครับ ออกลูกเพี้ยนมาแต่ไกลเลย มาถึงแล้วก็มาวัดระดับวัดพื้นที่เลยนะครับ ว่าจะปลูกระยะห่างเท่าไหร่ วิศวะกะมาก เรียนช่างก็ต้องใช้ให้เป็นนะครับ ตลับเมตร เอามามั่วปนเปสายอาชีพไปหมดเลยนะครับ อันดับแรกผมก็มาวัดระยะห่างแต่ละต้นผมจะปลูกห่างกัน สองจุดห้า เมตรนะครับ หรือว่าสองเมตรห้าสิบนี่แหละครับ เพื่อให้ใบของต้นระหว่างต้นมันไม่ชนกันนะครับ มันจะมาปกคลุมพอดีเลย ผมกะไว้ว่าอย่างนั้นนะ เสร็จก็เปิดหน้าดินไปเลยครับ เปิดกว้างๆพรวนลึกๆเลยนะครับ ผมกะว่าให้รากมันเดินได้ดีนะครับ ก็เลยเปิดกว้างเลยนะครับ แต่ต้นจริงๆต้นเล็กนิดเดียวเองนะ เปิดซะกว้างเลยเหนื่อยจัดเลยนะครับ สิบเอ็ด หลุมรอบนี้ช่วงนี้ยังดีหน่อยนะครับ หน้าฝนดินนิ่มอย่างน้อยก็ช่วยให้เราเบาแรงได้เยอะนะครับ ไม่อยากจะคิดเลยถ้าปลูกหน้าแล้งนะ รู้เรื่องขุดจอบนะครับ ไฟแลบออกเลยนะผมบอกให้ ดินแข็งโป๊กหน้าจอบสึกหรอหมดเลยนะครับ จอบบงบินหมดเลย พอขุดได้หลุมตามที่ต้องการเสร็จแล้วก็เอาขี้ไก่มาใส่เลยนะครับ ขี้ไก่ผมวางทิ้งไว้ตรงนี้ตั้งแต่ช่วงปีใหม่แล้ว จนกระสอบมันผุเปื่อยร่อนหมดแล้วนะครับ ก็เลยเอามาใส่ใช้นะครับ เสียดายนะ ถ้าไม่ได้ใช้อะพอใส่ขี้ไก่เสร็จแล้วก็มาโคเลโคเลดินให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ปั้นขึ้นมาให้มันเป็นตั้งหน้ากองขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเอามะละกอปลูกข้างบนนะครับ เพราะเวลาฝนตกน้ำมันจะได้ไม่แช่นะครับ ไม่งั้นรากมะละกอมันก็จะเน่าง่ายนะครับ มะละกอรอบนี้เป็นมะละกอพันธุ์เเขกนวลนะ เป็นของพี่ชายผมเขาเพาะเอาไว้นะครับ ผมก็เลยเอามาปลูกให้เขานะ มะละกอนี้ต้องการปลูกไว้เพื่อที่จะเอาไปให้สับไปเป็นให้อาหารไก่นะครับ ก็ไว้กินด้วยไว้ขายด้วยนะครับ ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องนะมะละกอ เห็นแบบนี้เหนื่อยสุดๆนะครับ อีกวันหนึ่งมานี่แบบว่าแขนล้ามือล้ากำอะไรไม่ลงเลยนะครับ แต่ที่ทำไปนี่เป็นเพื่ออนาคตของครอบครัวเลยนะครับ เราวางแผนไว้แล้วว่าอนาคตเราจะมีอะไรมั่ง ก็คือเตรียมพร้อมไว้เลย เดี๋ยวเราลงไก่ลงเป็ดลงอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเป็นอาหารให้ไก่ให้เป็ดไปอีกทีนะครับ โคตรเหนื่อยโคตรบ้าพลังเลยนะครับ ผมทุ่มเทแรงกายแรงใจทั้งหมดให้กับสวนสวนนี้เลยนะครับ สุดๆ